หน้าจอเรือนไมล์ Isuzu D-Max ของ ที ซี Service นำมาซ่อมหน้าร้านสาขาหนึ่งบ้านนาเดิดด้วยอาการเข็มใช้งานไม่ได้ จ่ายแรงดันบนโต๊ะซ่อมสรุปได้ว่าเข็มไม่สวิงถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จ่ายแรงดันไฟแบตมีไฟติดค้างหลอดสีแดงที่เข็มความเร็วและหลอดสีขาวที่จอสะสมระยะทางเปิดสวิตช์กุญแจมีไฟเป็นสเต็ปปกติแต่มีไฟติดค้างหลอดสีแดงเปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชุดที่เสื่อมจ่ายแรงดันไฟแบตไม่มีไฟติดค้างเปิดสวิตช์กุญแจไฟมาเป็นสเต็ปปกติประกอบหน้าจอเรือนไมล์ทั้งหมดและ adjust เข็มเลขสะสมระยะทางไม่ขาดเกจน้ำมันกึ่งกลางเกจความร้อนอยู่กึ่งกลางเข็มความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าโดยเฉลี่ยเข็มวัดรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ สามพัน รอบโดยประมาณ test ปิดสวิตช์แรงดันไฟกุญแจและเปิดใหม่เข็มกวาดทุกเข็มเลขสะสมระยะทางยังอยู่คงเดิม test เข็มน้ำมันและเข็มความร้อนโดยการบายพาสวงจรปิดสวิตช์กุญแจและเปิดใหม่เข็มต้องขึ้นสุดสเกลตัดการบายพาสวงจรปิดสวิตช์กุญแจและเปิดใหม่เข็มต้องลงสุดสเกลเมื่อลงสุดสเกลน้ำมันลงสุดสเกลจะมีปริมาณน้ำมันไฟสถานะสีเหลืองติดปกติ test เข็มความเร็วและเข็มวัดรอบเครื่องยนต์เปิดสวิตช์จ่ายสัญญาณเข็มความเร็วขึ้นปกติและเข็มวัดรอบก็ใช้งานได้ปกติเมื่อเข็มความเร็วขึ้นเลขสะสมระยะทางก็ขึ้นตามไปด้วยสรุปได้ว่าเรือนไมล์ใช้งานได้ปกติขอขอบคุณท่านลูกค้าที่ไว้วางใจใช้บริการกับเรา